ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในศีลกถาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรค แต่อัญเชิญนิทานกถามากล่าวก่อนค่ะ ขอน้อมคำว่าภิกขุมากล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เธอจะพึงถางรกชัดอันนี้เสียได้ นรชนนั้นเป็นภิกขุประกอบด้วยธรรมหกประการคือ ด้วยศีลหนึ่ง ด้วยสมาธิที่ทรงแสดงด้วยหัวข้อว่าจิตนี้หนึ่ง ด้วยปัญญาสามอย่างนี้หนึ่ง ด้วยความเพียรนี้หนึ่ง ยืนอยู่บนแผ่นดินคือศีล ยกขึ้นซึ่งสัตราคือวิปัสสนาปัญญา ที่ลับแล้วด้วยหินคือสมาธิ ด้วยมือคือปาริหาริกะปัญญา ซึ่งมีกำลังคือความเพียรช่วยประคอง แล้วจะพึงถาง จะพึงตัด จะพึงทำลาย ซึ่งรกชัด คือตัณหาอันตกไปในสันดานของตนนั้นเสียได้ แม้อย่างสิ้นเชิง เหมือนอย่างบุรุษยืนอยู่บนแผ่นดินแล้ว เงื้อง่าสัตราที่หลับดีแล้วขึ้น จะพึงถางกอไผ่ขนาดใหญ่ได้ฉะนั้น ฟังแล้วการที่จะกำจัดอวิชชาตัณหาได้นั้น ต้องอาศัยทั้งศีล ทั้งสมาธิ และทั้งปัญญานะคะ จะบอกว่าอาศัยเพียงปัญญาอย่างเดียวไม่ได้ เพราะศีลเป็นเหตุใกล้อันทำให้เกิดปราโมทย์ปีติ ปัสสัทธิและสุขนำมาซึ่งสมาธิ สมาธินั้นก็เป็นเหตุใกล้แห่งปัญญา ซึ่งท่านกล่าวว่าประดุจด้วยมือคือปาริหาริกะปัญญา ซึ่งปัญญาเพียงอย่างเดียวก็ไม่พอ ต้องอาศัยกำลังคือความเพียรช่วยประคอง จึงจะถางชัดได้ ตัดได้ ทำลายได้ รกชัดนั้นคือตัณหาอันตกอยู่ในสันดานของพวกเราทั้งหลายอยู่ จึงต้องอาศัยความเป็นผู้แข็งแรง จึงใช้คำว่าบุรุษยืนบนแผ่นดินคือศีลนะคะ ดาบนั้นจะต้องลับอย่างคมกริบด้วยหินคือสมาธิ จึงจะคมและตัดถางชัดนั้นได้ค่ะ ในลำดับต่อมา ก็แหละในขณะแห่งมรรคญาณ ชื่อว่าภิกขุนี้ถางรกชัดนั้น ส่วนในขณะแห่งผลญาณชื่อว่าถางรกชัดเสร็จแล้วย่อมสำเร็จเป็นทักขิไณยบุคคลชั้นยอดของโลกพร้อมทั้งเทวโลกด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่านรชนผู้มีปัญญาเป็นภิกขุมีความเพียรมีปัญญาเครื่องบริหารตนตั้งตนไว้ในศีลแล้วทำสมาธิจิตและปัญญาให้เจริญอยู่เธอจะพึงถางรกชัดอันนี้เสียได้องค์ประกอบนะคะสามประการค่ะศีลสมาธิและปัญญาที่เจริญดีแล้วต้องบริหารด้วยความเพียรอันยิ่งนะคะ ในข้อห้าภิกษุนี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าผู้มีปัญญา ด้วยปัญญาใด ในพระพุทธนิพนธคาถานั้นกิจที่ภิกษุนั้นจะต้องทำในปัญญานั้นหามีไม่ เพราะว่าปัญญานั้นสำเร็จแก่เธอด้วยอานุภาพแห่งกรรมเก่ามาแล้วก็แหละอันโยคีบุคคลนั้นพึงตั้งตนไว้ในศีลแล้วพึงเจริญสมถะและวิปัสสนาซึ่งตรัสไว้ด้วยสามารถแห่งจิตและปัญญาโดยกระทำติดต่อกันไปด้วยสามารถแห่งความเพียรที่ตรัสไว้แล้วในบทว่าผู้มีความเพียรมีปัญญาเครื่องบริหารและโดยกระทำความรู้แจ้งชัดด้วยสามารถแห่งปัญญานั้นเถิดเป็นอันพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงทางแห่งวิสุทธินี้ในพระพุทธนิพนธ์คาถานั้นด้วยมุขคือศีลสมาธิและปัญญาด้วยประการฉนี้ ทรงประกาศกิจแห่งสิกขาสามก็ด้วยพระธรรมเทศนาเพียงเท่านี้เป็นอันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศสิกขาสามคำสั่งสอนอันมีความงามสามอุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีวิชาสามเป็นต้นการเว้นส่วนสุดทั้งสองและการซ่องเสพมัชฌิมาปฏิปทาอุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงอบายเป็นต้น การประหารกิเลสโดยอาการสามธรรมะเป็นปฏิปักษ์แห่งการล่วงละเมิดเป็นต้นการชำระสังกิเลสสามและเป็นอันทรงประกาศเหตุแห่งความเป็นพระโสดาบันเป็นต้น ทรงประกาศอย่างไร อธิบายว่าในสิกขาสามนั้น อธิศีลสิกขาประกาศด้วยศีล อธิจิตตสิกขาทรงประกาศด้วยสมาธิ อธิปัญญาสิกขาทรงประกาศด้วยปัญญา ความงามในเบื้องต้นแห่งพระศาสนาทรงประกาศด้วยศีล จริงอยู่ ศีลชื่อว่าเป็นเบื้องต้นแห่งพระศาสนา เพราะพระบาลีว่าก็อะไรเป็นเบื้องต้นแห่งกุศลกรรมทั้งหลาย ศีลอันบริสุทธิ์ด้วยดีเป็นเบื้องต้น จากสังยุตตนิกายมหาวรรคเล่มที่สิบเก้าข้อสามร้อยหกสิบเก้าหน้าสองร้อยสิบสองและเพราะพระบาลีว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงจากทีฆนิกายมหาวรรคเล่มที่สิบข้อที่เก้าสิบหน้าห้าสิบ และขุททกนิกายธรรมบทเล่มที่ยี่สิบห้าข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสามหน้าเก้าสิบ ดังนี้ก็แหละศีลนั้นชื่อว่าเป็นความงาม เพราะนำมาซึ่งคุณมีความไม่เดือดร้อนเป็นต้นความงามในท่ามกลางแห่งพระศาสนาทรงประกาศด้วยสมาธิจริงอยู่สมาธิชื่อว่าเป็นท่ามกลางแห่งพระศาสนาเพราะพระบาลีว่าการยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมเชิงอรรถ จากทีฆานิกายมหาวรรคเล่มที่สิบข้อที่เก้าสิบหน้าห้าสิบขุททกนิกายธรรมบท เล่มที่ยี่สิบห้าข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสามหน้าเก้าสิบ ความงามในที่สุดแห่งพระศาสนาทรงประกาศด้วยปัญญาจริงอยู่ปัญญาชื่อว่าเป็นความงามในที่สุดเพราะพระบาลีว่าการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วนี้เป็นคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายเชิงอรรถจากทีฆานิกายมหาวรรคเล่มที่สิบข้อที่เก้าสิบหน้าห้าสิบขุททกนิกายธรรมบทเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามหน้าเก้าสิบและเพราะมีปัญญาเป็นยอดและปัญญานั้นชื่อว่าเป็นความงามเพราะนำมาซึ่งความเป็นผู้คงที่ในอิทธารมและอนิถารมทั้งหลายสมดังที่ตรัสไว้ดังนี้ภูเขาหินทึบเป็นแท่งเดียวย่อมไม่หวั่นสะเทือนด้วยลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่หวั่นไหวในคำนินทาและคำสรรเสริญทั้งหลายฉันนั้นเชิงอรรถจากขุททกนิกายธรรมบทเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่แปดสิบเอ็ดหน้าห้าสิบสาม ทำนองเดียวกันอุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีวิชาสามทรงประกาศด้วยศีลเพราะโยคีบุคคลอาศัยศีลสมบัติแล้วจึงจะบรรลุวิชาสามได้ อื่นจากศีลสมบัติแล้วหาบรรลุได้ไม่อุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีอภิญญาหกทรงประกาศด้วยสมาธิเพราะโยคีบุคคลอาศัยสมาธิสมบัติแล้วจึงจะบรรลุอภิญญาหกได้อื่นจากสมาธิสมบัติแล้วหาบรรลุได้ไม่ อุปนิสัยแห่งความแตกฉานในปฏิสัมภิทาสี่ทรงประกาศด้วยปัญญาเพราะโยคีบุคคลอาศัยปัญญาสมบัติแล้วจึงจะบรรลุปฏิสัมภิทาสี่มิใช่ด้วยเหตุอย่างอื่นอันหนึ่งการเว้นส่วนสุดคือกามาสุขาริกานุโยคทรงประกาศด้วยศีลการเว้นส่วนสุดคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคทรงประกาศด้วยสมาธิการซ่องเสพมัชฌิมาปฏิปทาทรงประกาศด้วยปัญญา อันหนึ่งอุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงอบายทรงประกาศด้วยศีลอุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงกามธาตุทรงประกาศด้วยสมาธิอุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงภพทั้งปวงทรงประกาศด้วยปัญญาอันหนึ่งการประหารกิเลสด้วยสามารถแห่งตทังคประหารทรงประกาศด้วยศีลการประหารกิเลสด้วยสามารถแห่งวิคัมพนประหารทรงประกาศด้วยสมาธิการประหารกิเลสด้วยสามารถแห่งสมุจเฉทประหารทรงประกาศด้วยปัญญาอันหนึ่งปฏิปักขธรรมชั้นล่วงละเมิดแห่งกิเลสทั้งหลายทรงประกาศด้วยศีล ปฏิปักขธรรมชั้นครอบงำจิตทรงประกาศด้วยสมาธิ ปฏิปักขธรรมชั้นอนุสัยทรงประกาศด้วยปัญญา อันหนึ่งการชำระสังกิเลสชั้นทุจริตทรงประกาศด้วยศีลการชำระสังกิเลสชั้นตัณหา ทรงประกาศด้วยสมาธิ การชำระสังกิเลสชั้นทิฏฐิทรงประกาศด้วยปัญญาอันหนึ่งเหตุแห่งความเป็นพระโสดาบันและพระสกทาคามีทรงประกาศด้วยศีลเหตุแห่งความเป็นพระอนาคามีทรงประกาศด้วยสมาธิเหตุแห่งความเป็นพระอรหันต์ทรงประกาศด้วยปัญญาจริงอยู่พระโสดาบันพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลายพระสกทาคามีก็เช่นกันพระอนาคามีตรัสว่าเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิส่วนพระอรหันต์ตรัสว่าเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในปัญญา คุณธรรมหมวดละสามเก้าหมวดนี้คือสิกขาสามศาสนามีความงามสามอุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีวิชาสามเป็นต้น การเว้นส่วนสุดทั้งสองและการซ่องเสพมัชฌิมาปฏิปทาอุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงอบายเป็นต้นการประหารกิเลสโดยอาการสาม ธรรมะเป็นปฏิปักษ์แห่งการล่วงละเมิดเป็นต้นการชำระสังกิเลสสามเหตุแห่งความเป็นพระโสดาบันเป็นต้นและคุณธรรมหมวดละสามอื่นๆอีกทำนองเดียวกันนี้เป็นอันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้วด้วยศีลสมาธิและปัญญาเพียงเท่านี้ด้วยประการฉะนี้ เราฟังแล้วคงเห็นคุณของสิกขาสามนะคะว่าเป็นทางแห่งวิสุทธิคือความบริสุทธิ์หมดจดในแต่ละขั้นแต่ละตอนจริงๆแล้วเรานั้นจะละเลยสิกขาใดสิกขาหนึ่งมิได้เลยในศาสนาของพระชินเจ้าเราจึงต้องมีความเข้าใจอย่างชัดเจน และปฏิบัติตามให้ถูกต้องในสิกขาสามเท่านั้นเราจึงจะก้าวไปสู่ความบริบูรณ์ได้ ถึงขั้นความเป็นอริยะตามลำดับไปค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นเยี่ยงนี้แม้อดีตก็เป็นอย่างนี้ปัจจุบันและจะมีในอนาคตก็ทรงประกาศด้วยสิกขาสาม เพราะความงามทั้งสามระดับนั้นต่างเป็นฐานของกันและกันค่ะ เราจึงต้องศึกษาให้เข้าใจถึงหลักการและวิธีการในแต่ละสิกขานะคะปริเฉทที่หนึ่งศีลนิเทศพรรณนาศีลโดยพิสดารข้อที่หกก็แหละวิสุทธิมรรคคือทางแห่งวิสุทธินี้แม้ว่าพระผู้มีพระภาคจะได้ทรงแสดงโดยมุข คือศีลสมาธิปัญญา อันสงเคราะห์ด้วยคุณธรรมเป็นอเนกประการ ดังที่พรรณนามาแล้วก็ตาม นับว่าทรงแสดงไว้อย่างย่อมาก เหตุนั้นจึงยังไม่เพียงพอเพื่อความเป็นอุปการะแก่เวไนยสัตว์ทั่วๆไป ดังนั้นเพื่อจะพรรณนาความแห่งวิสุทธิมรรคนั้นอย่างพิสดาร ขอตั้งปัญหากรรมปรารภถึงศีลเป็นประการแรก ดังนี้ ปัญหาเรื่องศีล ข้อที่หนึ่ง อะไรชื่อว่าศีล ข้อที่สอง ที่ชื่อว่าศีลเพราะอัตถะว่ากระไร ข้อที่สาม อะไรเป็นลักษณะ เป็นรสะ เป็นอาการปรากฏ และเป็นปทัฏฐานของศีล ข้อที่สี่ ศีลมีอานิสงส์อย่างไร ข้อที่ห้า ศีลมีกี่อย่าง ข้อที่หก อะไรเป็นความเศร้าหมองของศีล ข้อที่เจ็ด และอะไรเป็นความผ่องแผ้วของศีล ในปัญหาเหล่านี้นั้น เราสามารถที่จะตั้งในเรื่องของสมถะและวิปัสสนา และหากเราน้อมนำไปคิดพิจารณาไตร่ตรองแล้ว ปัญญาก็จะค่อยๆเกิดขึ้น แต่นั้นหมายถึงว่าเราจะต้องศึกษาจากพระคัมภีร์ให้ถูกต้องก่อนค่ะ วิสัชนาปัญหาข้อที่หนึ่ง ในปัญหากรรมเหล่านั้น มีคำวิสัชนาดังต่อไปนี้ ปัญหาข้อว่าอะไรชื่อว่าศีล วิสัชนาว่าธรรมะทั้งหลายมีเจตนาเป็นต้น ของบุคคลผู้งดเว้นปาณาติบาตเป็นต้นอยู่ก็ดี ของบุคคลผู้บำเพ็ญวัดปฏิบัติอยู่ก็ดี ชื่อว่าศีล คำนี้สมดังที่พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคดังนี้ ไรชื่อว่าศีล เจตนาชื่อว่าศีล เจตสิกชื่อว่าศีล สังวรชื่อว่าศีล การไม่ล่วงละเมิด ชื่อว่าศีล เจตนาศีล ในศีลเหล่านั้น คำว่าเจตนาชื่อว่าศีล ได้แก่เจตนาของบุคคล ผู้งดเว้นจากบาป มีปาณาติบาตเป็นต้น หรือเจตนาของบุคคล ผู้กำลังบำเพ็ญวัดปฏิบัติอยู่ เจตสิกศีล เจตสิกศีล ชื่อว่าศีล ได้แก่ วิรติเจตสิก ของบุคคลผู้งดเว้นจากบาปธรรม มีปาณาติบาตเป็นต้น อีกประการหนึ่ง เจตนาชื่อว่าศีล ได้แก่ เจตนาในกรรมบทเจ็ดดวง ของบุคคลผู้ละอยู่ ซึ่งบาปธรรมทั้งหลาย มีปาณาติบาตเป็นต้น เจตสิกชื่อว่าศีลได้แก่กุศลธรรมทั้งหลายคือความไม่โลภความไม่พยาบาทความเห็นชอบที่ตรัสไว้โดยในมีอาทิว่าภิกษุละอภิชฌาแล้วเป็นผู้มีจิตปราศจากอภิชฌาอยู่ เชิงอรรถจากทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่เก้าข้อสองร้อยสิบเจ็ดหน้าเจ็ดสิบสอง สังวรศีลสังวรในคำว่าสังวรชื่อว่าศีลนี้นักศึกษาพึงทราบโดยประการห้าอย่างคือปาติโมกขสังวรหนึ่งสติสังวรหนึ่งญาณสังวรหนึ่งขันติสังวรหนึ่งวิริยะสังวรหนึ่ง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ